การเก็บยาหรือเครื่องสำอางนะครับ มีอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าเราเก็บยาหรือเครื่องสำอางที่ผิดอุณหภูมิก็จะทำให้เสื่อมสภาพหรือว่าประสิทธิภาพไม่ได้ดีเท่าเดิมนะครับ
พี่ว่ามันจริงนะพูดง่ายๆเลยนะพวกโลชั่นพวกครีมอ่ะ บางทีมันมีอุณหภูมิของเขานะคือบางทีถ้าเราไม่รู้อุณหภูมิอย่างเงี้ยบางทีเราใช้ของไม่ดีเข้าไปหรือบางทีเรามันหมดอายุเร็วอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเราต้องทิ้ง
ผมจะใช้สารที่เรียกว่า thermochromic นะครับ thermo แปลว่าความร้อนแล้วก็ chrome แปลว่าสีนะครับ ซึ่งสารตัวนี้จะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิต่างๆนะครับ ซึ่งจะนำสารตัวนี้นะครับมาประยุกต์ใช้กับ packaging นะครับ เพื่อให้รู้ถึงอุณหภูมิจัดเก็บที่เหมาะสมนะครับ จากสเกลเล็กๆ เช่นการดื่มกาแฟถ้วยกาแฟ ไปจนถึงสเกลใหญ่ถึงการขนส่งวัคซีนหรือยาในระดับประเทศและก็ระดับโลกเลยครับ
ในมุมมองด้านธุรกิจนะคะ เชื่อว่าmaterial ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ต้องการของบริษัทหลาย ๆ บริษัทเลย ตอนนี้เท่าที่ครูนึกออกก็สำคัญกับพวกเครื่องสำอางเนาะพวกการจัดเก็บสารเคมีต่าง ๆ นะคะ หรือแม้แต่ห้องแลบถ้าเกิดทางทีมอะค่ะสามารถคิดถึงลูกค้าที่ต้องการสินค้าเราได้มากขึ้นอีกนะคะครูเชื่อว่าหนูต้องรวยแน่ ๆ นะคะ
ก็อาจจะดีถ้าคนทั่วไปได้รู้ช่วงของอุณหภูมิของผลิตภัณฑ์ที่ใช้อยู่นะครับ โดยที่ไม่ต้องพกอุปกรณ์เพิ่มเติมเช่นเทอร์โมมิเตอร์หรือกล้องอินฟราเรดนะครับในการวัดอุณหภูมิ ถ้าคิดว่าไอเดียของผมมีประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคน ช่วยโหวตให้กับทีม Circular Move On กับไอเดีย Thermo Indicator ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ